สวัสดีครับ เด็กๆก็อยากสูงอะครับ ผมกับแฟนไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ผมอยากเป็นนักบาสครับ
หนูอยากเป็นนางแบบค่ะ
แต่
แต่เราดื่มนมได้ไม่มาก
ช่วงเวลาที่เด็กๆจะสูงได้เร็วคือช่วงที่เรียกว่า growth spurt ซึ่งจะอยู่ในช่วงเวลาไม่เท่ากัน เด็กผู้หญิงจะอยู่ในช่วงอายุ 9-13 ปีก่อนมีประจำเดือน แต่อย่าให้อ้วนนะครับ ถ้าอ้วนประจำเดือนอาจจะมาเร็ว และจะทำให้สูงได้อีกไม่มาก เด็กผู้ชายจะอยู่ในช่วงอายุ 10-16 ปี ช่วงนี้ต้องออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ และดื่มนมวันละ 4 แก้ว หรือรับประทานแคลเซียมเสริมให้ได้วันละ 1,200 มิลลิกรัม ช่วงม.ต้นม.ปลายนี่แหละสำคัญที่สุด ถ้าอยากสูงได้เต็มที่อย่าละเลยช่วงเวลาที่สำคัญนี้นะครับ
กิฟฟารีนอยากเห็นเด็กไทยแข็งแรงเติบโตสมวัย
สวัสดีครับ เด็กๆก็อยากสูงอะครับ ผมกับแฟนไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ผมอยากเป็นนักบาสครับ
หนูอยากเป็นนางแบบค่ะ
แต่
แต่เราดื่มนมได้ไม่มาก
ช่วงเวลาที่เด็กๆจะสูงได้เร็วคือช่วงที่เรียกว่า growth spurt ซึ่งจะอยู่ในช่วงเวลาไม่เท่ากัน เด็กผู้หญิงจะอยู่ในช่วงอายุ 9-13 ปีก่อนมีประจำเดือน แต่อย่าให้อ้วนนะครับ ถ้าอ้วนประจำเดือนอาจจะมาเร็ว และจะทำให้สูงได้อีกไม่มาก เด็กผู้ชายจะอยู่ในช่วงอายุ 10-16 ปี ช่วงนี้ต้องออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ และดื่มนมวันละ 4 แก้ว หรือรับประทานแคลเซียมเสริมให้ได้วันละ 1,200 มิลลิกรัม ช่วงม.ต้นม.ปลายนี่แหละสำคัญที่สุด ถ้าอยากสูงได้เต็มที่อย่าละเลยช่วงเวลาที่สำคัญนี้นะครับ
กิฟฟารีนอยากเห็นเด็กไทยแข็งแรงเติบโตสมวัย ทุกชีวิตทุกช่วงเวลาต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเติบโต ถ้าอยากให้เขาเติบโตก็ต้องดูแลให้ได้รับสารอาหารที่เหมาะสม คนเราก็เช่นกันหากได้รับอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม ก็เติบโตได้อย่างสมวัย กิฟฟารีนแคลซีนแคลเซียมสูง ทุกชีวิตทุกช่วงเวลาต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเติบโต ถ้าอยากให้เขาเติบโตก็ต้องดูแลให้ได้รับสารอาหารที่เหมาะสม คนเราก็เช่นกันหากได้รับอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม ก็เติบโตได้อย่างสมวัย กิฟฟารีนแคลซีนแคลเซียมสูง